จันทรุปราคาว่าอย่างไรเดี๋ยวเรามาว่ากันครับ
You know what? รู้หรือไม่
วันนี้นะคะณขณะนี้เรามีคนดูน้อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ๊ะกำลังสงสัยว่าเป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้เรามีจันทรุปราคาหรือเปล่า แต่ก็ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะมองเห็นหรือเปล่า เพราะว่า จังหวัดหมายถึงที่ผมอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็คือว่า ฝนตกอ่ะก็คือไม่คิดว่าไม่น่าจะเห็น แต่ถ้าเกิดส่วนประเทศอื่นๆ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าพื้นที่มันจะกินวงกว้างสักเท่าไหร่ เท่าที่ทราบก็คือว่ามันจะเริ่มกินเนี่ยตั้งแต่ สองทุ่มสี่สิบห้า ไปจนถึงประมาณ 5 ทุ่มนะครับ ก็คือและคำคำนี้เฮ้ยจันทรุปราคาเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร อยากรู้ไหม ให้เวลาคิด 3 วิในขณะที่ ครูเองกำลังเขียนอยู่บน whiteboard right here โอเค เสร็จแล้ว สรุปว่าจันทรุปราคาคือคำคำนี้ครับ คือคำว่า eclipse ไหนแล้วอย่างนี้ป่ะโอเค เห็นปะ eclipse eclipse ซึ่ง eclipse เนี่ย แปลว่าเป็นคำกว้างๆสำหรับการที่แบบราหูอมจันทร์หรือว่า ประมาณว่า เขาเรียกไงดีอะการที่แบบการมีราหูอมอะไรอย่างนี้แหละเข้าใจใช่ปะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างวันนี้มันมีจันทรุปราคาจันทรุปราคาคือ lunar eclipse หรือถ้าเกิดว่าเป็นสุริยุปราคาคือ solar eclipse นะครับ ตอนแรกหาคำนี้ได้อย่างเดียว แต่ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรไอเนี้ยที่มันน่าจะลงรายละเอียดมากกว่านี้ ขอบคุณสำหรับ Nut Flower ด้วยที่ แนะนำมาว่า อ๋อ จันทรุปราคาคือ lunar eclipse นั่นเองนะครับ ใครรู้แล้วก็อย่าลืมนำไปใช้กันด้วยกันละกัน ถ้าเกิดจะบอกว่า เฮ้ย ตอนนี้ เฮ้ย มีอะไรเกิดขึ้น Hey, what is going on right here? You know what? Lunar eclipse is going on right here, right now. So if you don't want to miss out that, like, which is happening not very often in your life, so okay, go and watch it. Yes มันมาจากเรื่องนั้นด้วยแหละ ถูกต้องแล้วครับ Okay, and this is you know what.
You know what? รู้หรือไม่